ฉันคือปราณยาชีวิตของฉันผ่านมาหลายช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่มีวันหนึ่งในฤดูหนาวที่เย็นเยือกในกรุงเทพที่ฉันไม่อาจลืมได้วันนั้นฉันได้สัมผัสถึงความดูถูกจากสายตาของคนอื่นอย่างชัดเจนที่สุด เย็นวันนั้นฉันสวมเสื้อโค้ทหนาที่ซีดสีมือถือกระเป๋าผ้าใส่ของเล็กน้อยขณะที่เดินผ่านแยกที่เต็มไปด้วยผู้คนฉันหยุดพักข้างหน้าฉันคือร้านอาหารรัตนโกสินทร์รอยัลซึ่งโดดเด่นอยู่ท่ามกลางถนนด้วยป้ายชื่อทองเหลืองและกระจกใสภายในร้านฉันเห็นลูกค้าที่แต่งตัวหรูหรานั่งพูดคุยอย่างสนุกสนานอยู่ที่โต๊ะที่จัดแต่งอย่างประณีต ความอบอุ่นจากแสงไฟสีเหลืองรอดออกมานอกประตูเหมือนเชิญชวนให้ฉันเข้าไปฉันยืนอยู่หน้าประตูนานอยู่พักหนึ่งก่อนจะรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปแค่ซุปอุ่นๆสักถ้วยฉันก็จะพอใจแล้วพอผลักประตูเข้าไปฉันรู้สึกได้ทันทีถึงสายตาของพนักงานต้อนรับที่จ้องมองมาที่ฉันหนุ่มคนหนึ่งใส่เครื่องแบบเรียบร้อยผมปัดเป็นเงางามดูสง่างามอย่างยิ่งป้ายชื่อบอนอกเสื้อเขียน ชัดเจนว่าอนุวัฒน์คุณต้องการอะไรครับเขาถามด้วยเสียงเย็นชาไม่พยายามซ่อนความรำคาญฉันยิ้มบางๆพยายามสงบสติอารมณ์ ฉันขอนั่งที่นี่สักที่ขอซุปอุ่นๆสักถ้วยค่ะอนุวัฒน์ขมวดคิ้วมองฉันจากหัวจรดเท้า สายตาของเขาดูเหมือนจะสแกนหาคนที่ไม่คู่ควรจะอยู่ที่นี่ร้านนี้ไม่ให้บริการผู้ที่ไม่ได้จองโต๊ะล่วงหน้าครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงเหยียดหยามฉันหันไปมองรอบๆแม้จะมีบางคนที่กำลังรอที่นั่งแต่ก็เห็นว่ามีโต๊ะว่างอยู่หลายโต๊ะ ฉันนั่งที่เก้าอี้รอได้ถ้าจำเป็นค่ะฉันแนะนำเบาๆเก้าอี้รอไม่ใช่ที่ของคุณครับเขาตอบทันทีด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนที่แค่ต้องการมาผ่านๆคำพูดนั้นเหมือนดาบที่กรีดลึกเข้าไปในศักดิ์ศรีของฉันฉันถอนหายใจเบาๆยังคงรักษาเสียงที่เยือกเย็นหนุ่มน้อยฉันแค่ต้องการซุปอุ่นๆสักถ้วยฉันยินดีจ่ายเงินที่นี่ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปใช่ไหมคะอนุวัฒน์ไขว้มือข้างหน้ายิ้มเยาะเงินคุณแน่ใจหรือว่าคุณมีพอดูจากรูปลักษณ์ของคุณแล้วผมว่าไปหาอาหารข้างทางน่าจะดีกว่าครับคำพูดเหล่านั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนติดขัดในลำคอแต่ฉันไม่โต้ตอบอะไรฉันใช้ชีวิตมานานพอที่จะเข้าใจว่าบางครั้งการเงียบคือการตอบสนองที่ดีที่สุดฉันไม่ได้ทำอะไรผิดที่จะให้คุณพูดกับฉันแบบนั้นฉันพูดดวงตาจ้องตรงไปที่เขาสายตาของฉันทำให้อนุวัฒน์เหมือนจะหยุดชะงักแต่ทันทีที่นั้นเขาหันหน้าหนีและยกมือเรียกเพื่อนร่วมงานรปภ.พาผู้หญิงคนนี้ออกไปเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลัง พวกเขาสวมชุดยูนิฟอร์มรูปร่างสูงใหญ่และใบหน้าท่าทางเคร่งขรึมหนึ่งในนั้นเดินมาหาฉันและพูดเบาๆคุณครับเชิญออกไปที่อื่นนี่คือกฎของร้านฉันไม่ต่อต้านฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ก่อนจะเดินออกจากร้าน ฉันหันกลับไปมองอนุวัฒน์และพูดช้าๆวันนี้คุณจะจำวันนี้ไว้วันหนึ่งฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าศักดิ์ศรีมันมีค่าแค่ไหนเขาหัวเราะเสียงแห้งๆเสียงหัวเราะนั้นดังกังวานไปทั่วบรรยากาศหรูหรา ผมไม่ต้องการบทเรียนจากผู้หญิงแก่ๆอย่างคุณไปเถอะก่อนที่ผมจะเรียกตำรวจ ฉันเดินออกจากร้านอาหาร ลมเย็นพัดเข้าหน้าทำให้ฉันสะดุ้งแต่ฉันไม่ยอมดึงหมวกลงอีกต่อไป ฉันปล่อยให้ความเย็นนั้นซึมเข้าไปในผิวหนังของฉันเตือนตัวเองว่าความเย็นที่แท้จริงไม่ได้มาจากอากาศ แต่มาจากวิธีที่คนเราปฏิบัติกัน ขณะที่เดินไปบนถนนยาว มือของฉันเผลอไปสัมผัสที่กระเป๋าเสื้อนิ้วมือฉันสัมผัสบางสิ่งเล็กๆแล้วหยิบมันออกมา มันคือการ์ดเยี่ยมเก่าๆมุมขาดไปบ้าง แต่ตัวอักษรยังชัดเจนอนุวัฒน์ รัตนโกสินทร์รอยัลฉันยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ยิ้มที่ตัวเองยังไม่เข้าใจว่าจะยิ้มให้ใครหนุ่มน้อยฉันจะกลับมาฉันพึมพำเสียงพูดนั้นลอยไปในลมวันนั้นฉันไม่ได้แค่เดินออกจากร้านอาหารแต่ฉันเดินออกไปพร้อมกับความตั้งใจที่จะทำให้เรื่องนี้กระจ่างชัดที่ไหนๆก็ต้องมีความมีน้ำใจ และฉันจะทำให้พวกเขาจดจำเรื่องนี้ด้วยวิธีของฉันเอง ฉันออกจากกรุงเทพในเช้าวันถัดมากลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่เชียงรายซึ่งฉันได้อาศัยอยู่มาตลอด10 ปีที่ผ่านมาการเดินทางด้วยรถบัสยาวเกือบครึ่งวันพาฉันผ่านภูเขาเขียวขจีทุ่งข้าวสีทอง และลำธารที่ไหลรินความงามขาองค์ธรรมชาติเหล่านั้นไม่เคยทำให้ฉันเบื่อเพราะมันคือที่ที่ฉันตามหาหลังจากวันเวลาที่วุ่นวายในเมืองใหญ่บ้านของฉันอยู่สุดปลายถนนในหมู่บ้านเป็นบ้านเล็กๆหลังคามุงกระเบื้องแดงที่เริ่มซีดลงเป็นสีเขียวขี้ม้าประตูไม้หนักๆมีเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่ฉันผลักเข้าไป แต่วันนี้ยังไม่ทันที่ฉันจะก้าวเท้าเข้าไปในบ้านชัยโยสุนัขแก่ของฉันก็วิ่งออกมาจากเฉลียงบ้านมันกระโดดขึ้นมาขยับหางอย่างร่าเริงดวงตากลมโตมองฉันเหมือนกับถามว่าทำไมคุณไปนานขนาดนี้ชัยโยฉันกลับมาแล้วฉันลูบหัวมัน รู้สึกถึงขนที่เริ่มบางลงจากความชราของมัน ชัยโยเห่าเสียงดังเหมือนจะดุว่าฉันยิ้มเบาๆนั่งลงและลูบมันไม่ต้องห่วงครั้งนี้ฉันไปมีเหตุผลและฉันสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมารังแกฉันอีกแล้วฉันเปิดประตูเดินเข้าไปในบ้านกลิ่นไม้เก่าและกลิ่นสมุนไพรแห้งที่แขวนอยู่บนขื่อบ้านทำให้ฉันรู้สึกสบายใจมุมบ้านโต๊ะไม้เล็กของฉันยังเต็มไปด้วยหนังสือเก่านิตยสารและสมุดบันทึกเล่มเก่าสีบราวน์ฉันดึงเก้าอี้นั่งลงฉันหลับตานึกถึงวันเวลาที่ผ่านมาเมื่อครั้งที่ฉันยังเป็นพ่อครัว ทุกอย่างดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน20 ปีก่อนฉันไม่ใช่ผู้หญิงแก่ที่สวมเสื้อโค้ทเก่าขาดอย่างที่เห็นในวันนี้ฉันคือปราญญาพิมานเชฟผู้ก่อตั้งร้านอาหารพิมานที่โด่งดังจากร้านอาหารเล็กๆบนถนนแคบๆฉันได้สร้างร้านพิมานให้กลายเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงเทพฉันยัดงอจำได้ดีวันแรกที่ร้านได้รับรางวัลใหญ่สื่อมวลชนรายงานข่าว อย่างแพร่หลายและลูกค้าต่อแถวยาวเพื่อมาชิมอาหารที่ฉันทำคุณปราญญาเคล็ดลับอะไรที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จนักข่าวคนหนึ่งเคยถามฉันในการสัมภาษณ์ฉันตอบไปทันที โดยไม่ต้องคิดฉันเชื่อว่าอาหารที่อร่อยไม่ใช่แค่ฝีมือแต่ยังมาจากความเมตตาการให้เกียรติลูกค้าเป็นสิ่งที่ไม่ควรลืมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ชีวิตไม่ได้ราบรื่นเสมอไป10 ปีที่แล้วฉันสูญเสียสามีที่รักที่สุดในชีวิตหลังจากการเจ็บป่วยอย่างรุนแรงการสูญเสียครั้งนั้นเหมือนกับคลื่นใหญ่ที่พัดพาทุกแรงบันดาลใจองค์ฉันไปฉันขายหุ้นร้านอาหารและออกจากกรุงเทพมาหาความสงบในหมู่บ้านแห่งนี้อย่างไรก็ตามวันนี้หลังจากเห็นนามบัตรของอนุวัฒน์ฉันก็รู้ว่าความสงบที่ฉันคิดว่าเป็นที่นั้นมันไม่จริงเลยฉันไม่สามารถปล่อยให้คุณค่าที่ฉันสร้างขึ้นถูกลืมไปได้ขณะที่ฉันกำลังจมอยู่ในความคิดเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู มันเป็นหมายเลขที่ไม่คุ้นเคยฉันกดรับสายคุณปราญญาใช่ไหมครับผมสมชายผู้จัดการเก่าของคุณที่พิมานผมได้ยินมาว่าคุณกลับไปกรุงเทพฉันยิ้มบางๆสมชายนานแล้วไม่เจอกันขอบคุณที่โทรมาคุณได้ยินมาจากไหนมีคนในวงการเห็นคุณที่ร้านรัตนโกสินทร์รอยัลเขาตอบเขาบอกว่าคุณถูกปฏิบัติไม่ดีฉันเงียบไปชั่วขณะก่อนจะตอบกลับใช่จริงที่ฉันถูกไล่ออกแต่ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกสมชายคุณพร้อมที่จะกลับมาทำงานกับฉันไหมผมพร้อมเสมอครับสมชายตอบทันทีเสียงหนักแน่นคุณอยากเริ่มจากตรงไหนครับจากสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดการสอนคนให้รู้จักความมีน้ำใจ ฉันพูดมองออกไปที่ทุ่งนาข้าวข้างนอกหน้าต่างหลังจากการโทรฉันหยิบสมุดบันทึกกอหนังเก่าๆจากลิ้นชักนี่คือที่ที่ฉันจดบันทึกสูตรอาหารทั้งหมดหลักการบริหารและปรัชญาที่ฉันได้สั่งสมมาตลอดชีวิตฉันพลิกหน้ากระดาษทีละหน้ามือของฉันสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมเป็นผู้ชมอีกแล้ว ฉันพูดกับตัวเอง ฉันหันไปมองชัยโยและลูบหัวมันชัยโยคุณแม่จะไปกรุงเทพแต่แม่สัญญาว่าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวใหม่ให้เล่าชัยโยเห่าเบา ฮ่าฮ่า เหมือนกับเห็นด้วยและฉันยิ้มฉันรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่ฉันก็รู้ว่าการที่จะเอาสิ่งที่เคยเป็นของฉันกลับคืนมาฉันต้องกล้าที่จะเผชิญหน้าและฉันจะทำได้ฉันกลับมาที่กรุงเทพในช่วงบ่ายที่อากาศร้อนระอุเมืองยังคงคึกคักและพลุกพล่านเหมือนเคยเสียงแตรรถและเสียงพูดคุยของผู้คนไม่หยุดหย่อนแต่ครั้งนี้ฉันไม่รู้สึกเหงาหรือเหน็ดเหนื่อยฉันมาที่นี่เพื่อมีเป้าหมายชัดเจน และจะไม่กลับไปที่หมู่บ้านของฉันจนกว่าจะทำสำเร็จเมื่อรถยนต์สีดำเงาหยุดหน้าร้านรัตนโกสินทร์รอยัลฉันลงจากรถดวงอาทิตย์กำลังตกดินแสงสีทองสะท้อนบนกระจกร้านอาหารทำให้มันดูหรูหรายิ่งขึ้นพนักงานประตูวิ่งออกมาด้วยความรีบเร่งและก้มหัวทักทายฉันสวัสดีค่ะคุณมีการจองโต๊ะไว้หรือยังคะฉันยิ้มบางๆโดยไม่ตอบอะไรเดินเข้าไปข้างในช้าๆรู้สึกถึงความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ และเสียงเปียโนที่ไพเราะในบรรยากาศหรูหราทุกสายตาหันมองมาที่ฉันไม่ใช่เพราะฉันโดดเด่น แต่เพราะกลุ่มบอดี้การ์ดในชุดสูทดำที่เดินตามหลังฉันที่เคาน์เตอร์ต้อนรับอนุวัฒน์ยังคงยืนอยู่ที่นั่นหน้าตาของเขายังคงดูท่าทางหยิ่งยโสเหมือนเดิม ซึ่งฉันไม่อาจลืมได้ เขามองฉันจากหัวจรดเท้าแล้วยิ้มให้กับฉันอย่างมืออาชีพต่างจากท่าทางในครั้งก่อน สวัสดีครับคุณมีการจองโต๊ะไว้หรือยังครับถ้ายังผมสามารถจัดให้คุณรอในรายการคิวได้ครับฉันมองเขาตรงๆไม่ปิดบังความเย็นชาในสายตาของฉันคุณจำฉันไม่ได้หรืออนุวัฒน์หยุดชั่วขณะสายตาของเขาดูประหลาดใจแต่ทันทีที่นั้นเขาก็กลับมาสงบ และตอบกลับด้วยความสุภาพขอโทษครับผมไม่คิดว่าเราเคยพบกันมาก่อนงั้นเหรอฉันยิ้มบางๆวางกระเป๋าถือไว้บนเคาน์เตอร์ ฉันคิดว่าคุณความจำไม่ค่อยดีนะแต่ว่าไม่เป็นไรฉันจะช่วยเตือนให้คุณจำฉันหยิบการ์ดสีดำเงาออกจากกระเป๋าและวางมันลงบนโต๊ะการ์ด VIP ของร้านอาหารพิมานที่ใครๆในวงการก็รู้จักเมื่อแสงสะท้อนบนการ์ดใบหน้าของอนุวัฒน์ก็ซีดเผือดคุณคือเขาพูดไม่ออกสายตาของเขาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตกใจฉันมองเขาตรงๆเสียงของฉันเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยอำนาจฉันคือปราญญาพิมานผู้ก่อตั้งร้านอาหารพิมานและฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อรอคอยบรรยากาศรอบๆเหมือนหยุดชะงักพนักงานที่ยืนใกล้ๆรวมถึงผู้จัดการวันชัยต่างตกตะลึงอนุวัฒน์ก้มหน้าต่ำเสียงของเขาสั่นเครือขอโทษครับผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมขอโทษจริงๆครับขอโทษเหรอฉันขมวดคิ้วน้ำเสียงของฉันเริ่มเฉียบคมคุณคิดว่าคำขอโทษของคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมวันชัยรีบเดินเข้ามาพยายามคลี่คลายสถานการณ์ขอโทษครับคุณเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบคุณขอให้คุณโปรดเข้าใจเราจะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างแน่นอน ฉันหันไปมองเขาด้วยสายตาที่ไม่ปิดบังความผิดหวังคุณเป็นผู้จัดการใช่ไหมแต่คุณยืนนิ่งขณะที่พนักงานของคุณไล่ลูกค้าออกคุณคิดว่ามันถูกต้องเหรอวันชัยหน้าเสียก้มหน้าผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณผิดหวังฉันไม่ได้ผิดหวังฉันโกรธฉันตอบเสียงแหลมและชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ใช่ความผิดส่วนบุคคล แต่มันเป็นผลมาจากการบริหารที่ล้มเหลวของระบบที่ลืมค่าหลักของธุรกิจบริการความมีน้ำใจ ฉันหันไปมองอนุวัฒน์เขายังคงก้มหน้าไม่กล้าขึ้นมองวันนั้นคุณไล่ฉันออกจากร้านนี้คุณยังจำได้ไหมคุณไม่เพียงแต่ดูถูกฉันแต่ยังดูถูกลูกค้าคนอื่นที่คุณมองว่าไม่คู่ควร ผมขอโทษจริงๆครับอนุวัฒน์พูดซ้ำเสียงของเขายังคงสั่นขอให้คุณให้โอกาสผมแก้ไขความผิดฉันกอดอกมองเขานานสักพักโอกาสเหรอฉันไม่ใช่คนที่ให้อภัยง่ายๆแต่ฉันเชื่อในการให้โอกาสคนอื่นเรียนรู้จากวันนี้เป็นต้นไปคุณจะเริ่มทำงานในตำแหน่งที่ต่ำที่สุดในร้านนี้คุณจะล้างจานเช็ดพื้นและเรียนรู้วิธีการบริการลูกค้าจากพื้นฐานที่สุดถ้าคุณทำไม่ได้คุณสามารถไปได้เลยอนุวัฒน์ก้มหน้าหยิบยอมไม่กล้าตอบโต้ครับผมเข้าใจครับฉันหันไปมองวันชัยส่วนคุณในฐานะผู้จัดการคุณต้องรับผิดชอบกับสถานการณ์นี้ ฉันจะพิจารณากระบวนการและวิธีการบริหารของคุณใหม่ ถ้าคุณไม่สามารถปรับปรุงได้ฉันจะหาคนอื่นมาแทน วันชัยก้มศีรษะลึก ผมจะพยายามอย่างที่สุดเพื่อแก้ไขขอโทษจริงๆครับ ฉันไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมแค่หันหลัง และเดินไปที่ประตูแต่ก่อนที่ฉันจะออกไปฉันหยุดมองทุกคนในร้านและพูดเสียงดัง ลาเบลไม่ใช่แค่ร้านอาหาร มันคือตัวแทนของความมีน้ำใจของการต้อนรับ ถ้าพวกคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้ ก็อย่าหวังว่าจะทำงานที่นี่ ฉันเดินออกไปข้างนอกปล่อยให้ความเงียบแผ่ปกคลุมข้างหลังคืนนี้มืดสนิท แต่ในใจของฉันเต็มไปด้วยแสงแห่งความมุ่งมั่นนี่แค่เริ่มต้นฉันจะไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงร้านนี้ แต่จะเตือนทั้งวงการบริการให้รู้ว่าความมีน้ำใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด 3 วันหลังจากนั้นฉันได้เรียกประชุมที่ห้องประชุมหลักของร้านรัตนโกสินทร์รอยัล ห้องกว้างขวางสะอาดตาด้วยโต๊ะประชุมยาวทำจากไม้เชอรี่ และเก้าอี้หนังหรูหราเรียงรายอย่างเรียบร้อย แต่บรรยากาศในห้องกลับหนาวเย็นและตึงเครียด ผู้จัดการทุกคน ผู้อำนวยการฝ่ายและพนักงานระดับสูงทั้งหมดอยู่ที่นี่ทุกคนต่างนั่งหลังตรงมองลงที่โต๊ะไม่มีใครกล้าพูดอะไรพวกเขารู้ดีว่าเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ และพวกเขารู้ว่าวันนี้จะไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันเดินเข้าไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคงสายตาของฉันไล่ไปตามใบหน้าทุกคน ตั้งแต่อนุวัฒน์ที่นั่งอยู่ปลายโต๊ะด้วยท่าทางหลบสายตาไปจนถึงวันชัยผู้จัดการเก่าที่ก้มหน้าลงมือทั้งสองกำแน่น ฉันนั่งลงที่เก้าอี้หัวโต๊ะวางสมุดบันทึกหนังเก่าที่ยังคงมีกลิ่นของอดีตลงบนโต๊ะ จากนั้นมองตรงไปที่ทุกคน ทุกท่านฉันเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและชัดเจน เรามาที่นี่วันนี้เพื่อพูดถึงอนาคตของร้านนี้ แต่ก่อนที่จะพูดถึงอนาคต ฉันอยากพูดถึงอดีตก่อนใครในที่นี้รู้จักประวัติของร้านรัตนโกสินทร์รอยัลบ้าง ไม่มีใครตอบทุกสายตาหลบหนีจากการมองของฉัน ไม่มีใครรู้เหรอ ฉันขมวดคิ้ว ให้ฉันบอกทุกท่านว่าร้านรัตนโกสินทร์รอยัลเคยเป็นร้านอาหารที่มีความต้อนรับและบริการจากใจนี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนรวย หรือผู้มีอำนาจเท่านั้นนี่คือที่ที่ทุกคนได้รับการต้อนรับและบริการด้วยความมีน้ำใจ แต่ตอนนี้ทุกท่านทำมันเป็นอะไรไป ผู้จัดการฝ่ายหนึ่งเอ่ยเสียงเบาๆ ท่านครับเราแค่ทำตามขั้นตอนที่มี ขั้นตอน ฉันขัดจังหวะเขาน้ำเสียงฉันแหลมคมเหมือนมีด ขั้นตอนใดที่อนุญาตให้พวกคุณไล่ลูกค้าแค่เพราะพวกเขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าราคาแพง ขั้นตอนใดที่สอนให้พวกคุณเลือกปฏิบัติ ชายคนนั้นนั่งเงียบไม่กล้าพูดอะไรเพิ่มเติม ฉันลุกขึ้นเดินช้าๆรอบโต๊ะประชุมเสียงรองเท้าของฉันดังเคาะเป็นจังหวะบนพื้นหินอ่อน ร้านอาหารไม่ใช่แค่ที่ขายอาหาร มันคือที่ที่บริการผู้คน ถ้าพวกคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้ ก็อย่าหวังว่าจะมีสิทธิ์นั่งที่นี่ ฉันหยุดและมองไปที่วันชัยตรงๆ คุณทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว วันชัยสะดุ้งและรีบลุกขึ้นครับ ครับท่านครับผมทำงานที่นี่มาได้3 ปีแล้วครับ3 ปีแต่คุณไม่รู้หรอกว่าพนักงานของคุณทำให้ร้านนี้กลายเป็นที่ที่เลือกปฏิบัติกัน ผมขอโทษครับท่าน เขาพูดเสียงสั่นหน้าเขาซีดเผือด ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ฉันต้องการการกระทำ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณจะมีเวลาเดือนหนึ่งในการพิสูจน์ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าไม่คุณจะได้ตำแหน่งใหม่ เป็นคนที่ไม่ได้ทำงานที่นี่อีกต่อไป วันชัยก้มศีรษะลึก ครับผมจะพยายามอย่างเต็มที่ ฉันหันกลับไปนั่งที่เก้าอี้วางมือทั้งสองข้างลงบนโต๊ะ และมองไปที่ทุกคนในห้อง ตอนนี้มาเริ่มพูดถึงอนาคตกันเถอะจากวันนี้ เป็นต้นไปร้านรัตนโกสินทร์รอยัลจะมีการเปลี่ยนแปลงและนี่คือแผนการปรับปรุง ฉันเปิดสมุดบันทึกหนังเก่าๆ และพลิกไปที่หน้ากระดาษแรก ข้อแรกพื้นที่รอพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ บางคนในห้องเงยหน้าขึ้นมาสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ฉันต้องการพื้นที่พิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่ที่พวกเขาสามารถนั่งพักผ่อนดื่มชา และรับประทานขนมไทยดั้งเดิมได้ฟรี ผู้จัดการฝ่ายธุรกิจคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย แต่ท่านครับถ้าให้ฟรีเราก็จะสูญเสียรายได้ ฉันขมวดคิ้วและขัดจังหวะสูญเสียรายได้ รายได้ของคุณได้มาจากการไล่คนแก่หรือ ถ้าคุณคิดแค่เรื่องรายได้คุณก็ไม่เข้าใจคุณค่าของการต้อนรับที่แท้จริง ห้องประชุมกลับเงียบอีกครั้ง ข้อที่สองฉันพูดต่อพื้นที่เล่นสำหรับเด็ก ฉันเห็นสายตาหลายคู่ที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ผู้จัดการคนหนึ่งถามพื้นที่เล่น แต่เราต้องการมันจริงเหรอครับท่าน แน่นอนว่าจำเป็นฉันตอบ ฉันต้องการให้ครอบครัวที่มาที่นี่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับลูกๆของพวกเขาฉันอยากให้เด็กๆ มีที่เล่นขณะที่พ่อแม่สามารถรับประทานอาหารได้อย่างสงบพื้นที่เล่นนี้ จะถูกออกแบบตามธีมสงกรานต์ ซึ่งจะทำให้บรรยากาศสนุกสนานและใกล้ชิด บางคนพยักหน้าเห็นด้วยแต่ยังคงมีบางคนที่ดูลังเล ข้อที่ 3 เมนูพิเศษสำหรับผู้สูงอายุและเด็ก ฉันหันไปมองหัวหน้าเชฟที่นั่งอยู่มุมห้องฉันต้องการให้คุณออกแบบเมนูใหม่สำหรับผู้สูงอายุและเด็กๆอาหารที่มีรสชาติอ่อนๆไม่เผ็ดจัดแต่ยังคงอร่อย ส่วนผสมต้องมาจากฟาร์มท้องถิ่นที่ดีที่สุด หัวหน้าเชฟลุกขึ้นและก้มศีรษะครับท่าน ผมจะเริ่มทำทันที ฉันพยักหน้าพอใจ และสุดท้ายฉันเน้นเสียงและท่าทางกลายเป็นคมชัด ทัศนคติในการบริการของพนักงาน ฉันมองไปที่อนุวัฒน์เขานั่งอยู่ปลายโต๊ะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ใครสังเกตเห็น คุณอนุวัฒน์ฉันเรียกชื่อทำให้เขาตกใจจนสะดุ้ง คุณคิดยังไงกับวิธีการบริการของตัวเองในอดีต เขาก้มหน้าลงเสียงสั่น ท่านครับ ผมทำผิด ผมขอโทษจริงๆครับ ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ฉันต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ฉันพูดจากวันนี้ไปคุณจะเริ่มต้นใหม่คุณจะทำงานเล็กๆน้อยๆ เช่นล้างจานเช็ดพื้น และเรียนรู้วิธีการบริการลูกค้าจากพื้นฐานที่สุดเข้าใจไหม ครับ ผมเข้าใจครับ เขาพยักหน้าด้วยใบหน้าที่แดงขึ้น ฉันหันไปมองผู้จัดการวันชัย ส่วนคุณผมอยากให้คุณดูแลการฝึกอบรมพนักงานใหม่ทั้งหมดใครที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงให้พวกเขาออกไป ครับท่าน ผมจะทำตามคำสั่งของท่านวันชัยตอบเสียงแข็ง การประชุมยืดเยื้อไปอีก1 ชั่วโมง เพื่อหารือรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการเมื่อฉันลุกขึ้นเดินออกไปไม่มีใครในห้องกล้าลุกขึ้นก่อนฉัน ก่อนที่จะออกจากห้องประชุมฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด จากวันนี้เป็นต้นไปรัตนโกสินทร์รอยัลจะไม่ใช่ร้านอาหารที่มีการเลือกปฏิบัติมันจะเป็นสถานที่ของความมีน้ำใจ และการต้อนรับหากใครไม่เข้าใจสิ่งนี้ให้พวกเขาออกไป ฉันเดินออกจากห้องประชุมทิ้งบรรยากาศอันหนักอึ้งไว้ข้างหลัง แต่ฉันรู้ดีว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จำเป็นการเปลี่ยนแปลงไม่เคยง่าย แต่ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อพาให้ร้านอาหารนี้กลับไปยืนในตำแหน่งที่มันควรจะเป็น 3 เดือนหลังจากนั้นรัตนโกสินทร์รอยัลได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสมบูรณ์บรรยากาศในร้านตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ซึ่งต่างจากความเย็นชาและอึดอัดในอดีตฉันยืนอยู่ที่มุมของห้องรอพิเศษสำหรับผู้สูงอายุสังเกตทุกสิ่งอย่างเงียบๆเก้าอี้หนังนุ่มถูกจัดวางเรียบร้อยรอบโต๊ะชาฐานต่ำคุณยายท่านหนึ่งนั่งจิบชา และลูบผ้าคลุมหวยแบบดั้งเดิมหน้าตาของท่านเปล่งปลั่งขณะพูดคุยกับเพื่อน ฮ่าฮ่าชาที่นี่หอมมากและขนมก็อ่อนนุ่มไม่หวานเกินไป ฉันชอบมากค่ะคุณยายพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ ข้างๆคุณยายเป็นคุณตาท่านหนึ่งหัวเราะเสียงดัง ผมได้ยินมาว่าห้องนี้ให้บริการฟรีจริงๆด้วยไม่มีที่ไหนจะดีแบบนี้อีกแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นฉันยิ้มบางๆนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการพื้นที่ที่ใครก็รู้สึกได้รับการต้อนรับ ที่มุมอื่นของร้านพื้นที่เล่นสำหรับเด็กเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงวิ่งเล่นของเด็กๆพวกเขาวิ่งไปมาโดยมีโมเดลที่ออกแบบตามธีมสงกรานต์อยู่รอบๆเด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งไปที่เคาน์เตอร์บริการและจับมือพนักงานสาวคนหนึ่ง พี่คะมีขนมเพิ่มไหมคะ พนักงานสาวชื่อนุชนันก้มลงยิ้มอย่างอ่อนโยน มีค่ะเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ค่ะ เธอมองกลับมาที่ฉันดวงตาของเธอส่องประกาย ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสเราทำงานที่นี่ มันสนุกมากเลยค่ะ มันไม่ใช่ฉันที่สร้างขึ้นฉันตอบ เป็นคนอย่างเธอที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ นุชนันก้มศีรษะยิ้มไม่หยุด และรีบไปหาขนมให้เด็กสาว ที่เคาน์เตอร์บริการอนุวัฒน์กำลังยกถาดซุปร้อนๆไปยังโต๊ะของคุณตาท่านหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้หน้าต่างเขาก้มศีรษะวางซุปลง และพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ ท่านครับนี่คือซุปพิเศษในวันนี้ครับ ผมได้ขอให้หัวหน้าเชฟลดเกลือลง เพื่อให้รสชาติถูกปากท่าน คุณตายกตามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความเมตตาขอบคุณครับซุปนี้อร่อยมากเลย ฉันเห็นอนุวัฒน์ก้มศีรษะแล้ว เดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ด้วยมือที่จับถาดเปล่าแน่นฉันเดินเข้าไปใกล้และเรียกเขาเบา ฮ่าฮ่าอนุวัฒน์เขาตกใจหันกลับมามองสายตาของเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ท่านครับผมทำอะไรผิดหรือครับ ฉันส่ายหัวไม่ฉันแค่อยากถามว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง เขามองฉันสายตาของเขาแดงก่ำผมรู้สึก ผมเข้าใจในสิ่งที่ท่านพูดแล้ว ผมเคยหยิ่งผยองไม่เคยให้ความเคารพใคร แต่ตอนนี้ทุกครั้งที่ได้บริการลูกค้าผมรู้สึกใจเบาขึ้นมาก ฉันพยักหน้าและลูบเบาๆที่ไหล่ของเขา คุณกำลังไปในทางที่ถูกต้องทำต่อไปแบบนี้ อนุวัฒน์ก้มศีรษะลึกขอบคุณท่านที่ให้โอกาสผม ฉันเดินผ่านไปยังพื้นที่ครัวที่ซึ่งวันชัยผู้จัดการเก่ากำลังจัดการกับคำสั่งซื้อรวมกับพนักงาน เมื่อเขาเห็นฉันเขาก้มตัวลงทันที ท่านครับร้านอาหารทำรายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว 20% และจำนวนลูกค้าที่ตอบกลับในเชิงบวกเพิ่มขึ้นมากกว่าหลายเท่า แล้วคุณคิดยังไงครับวันชัย คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้รายได้ลดลงหรือ ฉันถามด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่ายแต่มีนัยสำคัญ เขายกหน้าขึ้นสภาพหน้าเขาแสดงความละอายเล็กน้อย ท่านครับท่านถูกต้อง เมื่อเราทำให้ลูกค้าได้รับการเคารพพวกเขาจะกลับมา นี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ผมได้เรียนรู้ ฉันยิ้มบางๆ โดยไม่พูดอะไรเพิ่มเติม คืนนั้นร้านอาหารจัดกิจกรรมเล่าเรื่องพิเศษระหว่างคนรุ่นเก่า และเด็กๆ ฉันยืนอยู่หน้ากลุ่มเด็กๆ ที่นั่งล้อมรอบผู้สูงอายุเด็กชายคนหนึ่งถามอย่างอาย ฮ่าฮ่า คุณยายคะก่อนหน้านี้คุณยายกลัวไหมเวลาถูกไล่ออก ฉันมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน คุณยายไม่กลัวค่ะแต่คุณยายรู้สึกเศร้า และคุณยายรู้ว่าถ้าเราไม่ทำอะไร ความเศร้านั้นจะเกิดขึ้นกับคนอื่นๆอีกมากมาย แต่ตอนนี้ไม่มีใครถูกไล่ออกแล้วใช่ไหมคะ เด็กหญิงคนหนึ่งพูดเสียงดังตาของเธอสว่างสดใส ฉันพยักหน้าใช่แล้วค่ะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปทุกคนที่มาที่นี่จะได้รับการต้อนรับ เพราะทุกคนล้วนมีค่าควรได้รับความเคารพ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่ว ห้องนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ฉันเดินออกไปข้างนอกยืนมองแสงไฟสีทองอบอุ่นที่ส่องสว่างไปทั่วถนนในใจฉันรู้สึกเบาขึ้นรัตนโกสินทร์รอยัลกลับมาสู่ตำแหน่งที่ควรจะเป็นสัญลักษณ์ของความมีน้ำใจและการต้อนรับที่แท้จริง ในยามเย็นแสงไฟสีทองจากรัตนโกสินทร์รอยัลส่องสว่างไปทั่วถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนเดินผ่านฉันยืนอยู่ริมทางเท้ามองดูลูกค้าจากทุกชนชั้นเดินเข้าไปในร้านคนแก่เดินช้าๆกับลูกหลานครอบครัวเล็กๆจูงมือเด็กๆคู่รักที่พูดคุยกระซิบกันทุกคนต่างมีรอยยิ้มบนใบหน้าคุณปราณยาคุณจะยืนมองร้านนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับเสียงของสมชายผู้จัดการคนใหม่ดังขึ้นจากด้านหลังฉันหันไปยิ้มให้เขาฉันแค่อยากให้มั่นใจว่าสถานที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงจริงๆสมชายพยักหน้าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจคุณไม่ต้องกังวลนะครับรัตนโกสินทร์รอยัลตอนนี้ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร มันกลายเป็นที่ที่ทุกคนรู้สึกเหมือนกลับบ้านดีแล้วค่ะฉันเดินไปและลูบเบาๆที่ไหล่ของเขาขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างฉันในเส้นทางนี้ไม่ครับคุณปราณยาสมชายตอบย่อตัวลงแสดงความเคารพเราต้องขอบคุณคุณคุณสอนให้เราเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการต้อนรับฉันยิ้มและมองเขาเดินเข้าไปในร้านทิ้งให้ฉันอยู่กับความคิดในใจ เสียงเล็กๆดังขึ้นทำให้ฉันกลับมาที่ปัจจุบันคุณยายคะคุณยายเล่าเรื่องได้สนุกมากพรุ่งนี้คุณยายเล่าต่ออีกนะฉันมองลงไปเห็นเด็กสาวคนที่เคยถามในช่วงการเล่าเรื่องยืนอยู่ตรงหน้าฉันดวงตาของเธอสว่างสดใสฉันนั่งลงที่ระดับเดียวกับเธอลูบหัวเธอเบา ฮ่าฮ่าพรุ่งนี้คุณยายจะเล่า แต่ก่อนที่เราจะฟังเรื่องเล่าคุณต้องสัญญาก่อนนะสัญญาอะไรคะคุณต้องเป็นคนดีเสมอกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครรวยหรือจนใหญ่หรือเล็กเข้าใจไหมเด็กสาวยิ้มกว้างและพยักหน้าหนักๆค่ะฉันสัญญาฉันลุกขึ้นและมองเธอวิ่งกลับไปหาพ่อแม่ของเธอเจ้าหมอชัยวิ่งมาที่ขาของฉันแล้วกระดิกหางด้วยความดีใจฉันก้มลงลูบหัวมันชัยโยฉันทำได้แล้ว จากนี้ไปที่นี่จะเป็นที่ที่แตกต่างมองกลับไปที่แสงไฟสว่างจานฉันคิดในใจว่ารัตนโกสินทร์รอยัลไม่ใช่แค่ของฉันแต่มันคือของทุกคนฉันหันหลังเดินไปช้าๆบนถนนที่พลุกพล่านด้านหลังแสงไฟจากร้านยังคงส่องสว่างเป็นเหมือนคำเตือนว่าความมีน้ำใจคือแสงที่ส่องนำในความมืด